เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาแล้วก็หยิบยื่นโอกาสให้นักเรียนที่เรียนดีด้วยค่ะ ที่โรงแรมธรรมรินทนาที่โรงแรมธรรมรินนะคะอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะมูลนิธิปลูกความดีนะคะได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาแก่สามเณรและนักเรียนค่ะซึ่งมีพระพรหมจริยาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้มอบทุนการศึกษาแก่สามเณรพร้อมด้วยนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนโอกาสและทุนทรัพย์นะคะแก่นักเรียนในโรงเรียนต่างๆในจังหวัดตรังรวม250ทุนค่ะทุนละ 1,000 บาทค่ะ มูลนิธิปลูกความดีนะคะเป็นมูลนิธิที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2551 ค่ะปัจจุบันมีนายสรินโตทับเที่ยงเป็นประธานมูลนิธิซึ่งการก่อตั้งมูลนิธินั้นนะคะก็เพื่อเป็นองค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรแต่เพื่อดำเนินการส่งเสริมการศึกษาและหยิบยื่นโอกาสทางการศึกษาให้กว้างขวางขึ้นนะคะสำหรับผู้ยากไร้และก็ผู้ด้อยโอกาสค่ะเพื่อให้มีพื้นฐานไปสู่อนาคตและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและนอกจากการมอบทุนการศึกษาแล้วนะคะมูลนิธิยังมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับนักเรียนและกิจกรรมสาธารณประโยชน์อื่นๆค่ะเช่นการปลูกป่าชายเลนนะคะการร่วมกิจกรรมช่วยบริจาคผู้ประสบภัยต่างๆสำหรับด้านทุนการศึกษาซึ่งในปี 2551 ค่ะได้มอบทุนการศึกษา 60 ทุนปี 2552 จำนวน 99 ทุนปี 2553 จำนวน 108 ทุนปี 2554 จำนวน 250 ทุนและในปี 2555 นี้นะคะก็มอบจำนวน 250 ทุนค่ะโดยมอบทุนการศึกษาแก่ภิกษุสามเณรจำนวน 70 ทุนแล้วก็นักเรียนที่เรียนดีและขาดแคลนโอกาสทางการศึกษาจำนวน 180 ทุนก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็ให้นักเรียนน้องๆนักเรียนรวมไปถึงพระภิกษุสามเณรนะคะได้นำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการศึกษาด้วยนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะเป็นเรื่องราวของการช่วยเหลือของสังคมที่ต้องการอยู่นะคะยังมีเด็กด้อยโอกาสอีกมากนะคะที่รอความช่วยเหลือจากเรานะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะบางคนก็ได้โอกาสด้วยนะคะแถมเป็นเด็กขยันอีกนะคะช่วยพ่อแม่ด้วยนะคะงั้นเราก็ต้องให้การสนับสนุนเด็กๆเหล่านี้ด้วยนะคะก็อยากให้เป็นแบบอย่างแก่บุคคลอื่นด้วยว่า
ซึ่ง เด็กดีเรียนเก่ง ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กดีเรามีบางคนมีความพร้อมทางด้านครอบครัวเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นโอกาสนี้ว่าเมื่อเรามีความพร้อมทางครอบครัวก็ต้องเป็นคนดีของสังคมให้ได้แล้วก็ตั้งใจเรียนอย่างที่คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ หวังไว้นะคะซึ่งก็อยากให้น้องๆคือได้เห็นถึงความที่น้องๆที่ได้โอกาสนะคะสำหรับคนที่พร้อมนะคะซึ่งเป็นการช่วยเหลือแบ่งปันที่มีน้ำใจที่ถูกต้องโดยเฉพาะเรื่องของการให้การศึกษาแก่เขานะคะ
คาดหวังไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะค่ะช่วงต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนประกอบด้วยประเทศสมาชิก 10 ประเทศได้แก่ประเทศไทยสิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์บรูไนเวียดนามลาวพม่าและกัมพูชา สนับสนุนการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียน คือการเป็นชุมชนหรือสมาคมเดียวกันให้แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2558 เพื่อสร้างความเข้มแข็ง เพิ่มอำนาจการต่อรอง และเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในเวทีระหว่างประเทศ ให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ร่วมกัน และพัฒนาประเทศในภูมิภาคไปพร้อมๆกัน มาร่วมกันสานฝันสู่ประชาคมอาเซียน 2558 ภายใต้คำขวัญ 1 วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 ประชาคม เราสามารถช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดภัยพิบัติได้อย่างง่ายๆ ลดการใช้พลังงานในบ้าน ด้วยการปิดโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เมื่อไม่ใช้งาน ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างประหยัด ลดการตัดไม้ทำลายป่า เพิ่มเครื่องฟอกอากาศให้กับโลก ด้วยการปลูกต้นไม้ เรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนทำได้ หรือจะปล่อยให้เป็นเรื่องง่ายๆ ที่เราไม่เคยคิดจะทำ คำตอบอยู่ที่ใจคุณ ชีวิตคุณไม่ใช่การ์ตูน หากไม่สวมหมวกนิรภัย ครั้งต่อไปจะไม่มีโอกาสแก้ตัว ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
จังหวัดตรังเมืองแห่งความสุขและเหล่ากาชาดจังหวัดตรังขอเชิญชวนเที่ยวงานเฉลิมพระชนมพรรษา งานฉลองรัฐธรรมนูญและงานกาชาดจังหวัดตรังประจำปี 2555 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 15 ธันวาคม 2555 ที่สนามกีฬาทุ่งแจ้ง ถนนตรังสิเกา อำเภอเมืองจังหวัดตรัง มีกิจกรรมให้ชมมากมายร่วมแบ่งปันน้ำใจกับกาชาดมีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นและอื่นๆอีกมากมาย เที่ยวสนุกสุขใจได้กุศลต้องเที่ยวงานเฉลิมพระชนมพรรษางานฉลองรัฐธรรมนูญและงานกาชาดจังหวัดตรัง 5-15 ธันวาคมเที่ยวชมฟรี 11 วัน 11 คืน
ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นช่วงของข่าวบริการนะคะบ่าวเอกมีอะไรมาฝากนั้นนะคะไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการทีวีบริการครับวันนี้ก็มีข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรังครับมาฝากท่านผู้ชมกัน มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ จังหวัดตรังเมืองแห่งความสุขครับขอเชิญพุทธศาสนิกชนนะครับรวมพิธีทำบุญตักบาตรนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกานะครับบริเวณ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นะครับและรวมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกานะครับณบริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นะครับ จังหวัดตรังเมืองแห่งความสุขครับขอเชิญชวนส่วนราชการหน่วยงานและภาคเอกชนครับรวมประกอบพิธีวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับในภาคเช้านะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะครับณห้องประชุมโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังนะครับและในเวลา 17:30 น.นะครับณบริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นะครับ จังหวัดตรังเมืองแห่งความสุขครับขอเชิญชวนประชาชนสมาคมชมรมสโมสร มูลนิธินะครับ รวมประดับธงชาติธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรตินะครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2565 นะครับ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรังครับขอเชิญรวมอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคมหาราชนะครับรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2555 นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075-214-835 ได้ในวันและเวลาราชการ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังครับขอเชิญรับสมัครเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับประจำปี 2555 นะครับรับสมัครตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2555 นะครับณสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังนะครับผู้สนใจนะครับขอสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังครับหมายเลขโทรศัพท์ 089-875-8075 ได้ในวันและเวลาราชการครับ มาต่อกันที่ข่าวสอบราคากันบ้างครับองค์การบริหารส่วนตำบลนาถามใต้ครับจะสอบราคาจ้างโครงการก่อสร้างระบบประปาและโครงการปรับปรุงถนนสายยางงามนะครับหมู่ที่ 5 ตำบลนาถามใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรังครับผู้สนใจครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ส่วนการคลังนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 075-204-185 ต่อ 18 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ มาต่อกันที่ข่าวรับสมัครงานกันบ้างครับ อูซักชัยออโต้เซอร์วิสครับ รับสมัครช่างยนต์จำนวน2ตำแหน่งครับผู้สนใจครับก็สามารถติดต่อได้ที่อูซักชัยออโต้เซอร์วิสครับ 92/10 หมู่ที่ 6 ตำบลนาตาหลวง อำเภอเมืองจังหวัดตรังครับหรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0819706599 สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับรายการทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณบ่าวเอกนะคะค่ะมาติดตามราคาสินค้าเกษตรกันค่ะ
ค่ะ ค่ะยางพาราแผ่นดิบนะคะวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 79 บาท 29 สตางค์ค่ะส่วนยางแผ่นรมควันชั้น 3 นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ 81 บาท 72 สตางค์ค่ะส่วนราคาปาล์มน้ำมันนะคะผลปาล์มทลายวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ3 บาท 10 สตางค์นะคะจนถึง3 บาท 35 สตางค์ค่ะผลปาล์มร่วงนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ3 บาท 10 สตางค์นะคะจนถึง5 บาท 50 สตางค์ค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่เรื่องของพยากรณ์อากาศนะคะช่วงนี้จังหวัดตรังก็มีฝนฟ้าคะนองกระจาย 60% ของพื้นที่ค่ะลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะแล้วก็ในบริเวณฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะวันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 32 องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24 องศาเซลเซียสนะคะวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:02 น.และวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:19 น.ค่ะ ค่ะเรื่องนี้นะคะก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงลงแล้วด้วยนะคะฝนก็ตกแล้วด้วย
เป็นอย่างมากด้วยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้นะคะก็หมดเวลาของข่าวตรังยามบ่ายแล้วนะคะเราสองคนพร้อมทีมข่าวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ